ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไร เสิร์ฟลูกนี้ครับบอลแรกดีครับญี่ปุ่น3 เมตรกลางติดบล็อกครับรองได้จ่ายมาด้านหลังอัดแล้วลูกนี้เป็นแต้มครับ
อืม
ยูจินิชิดะครับ ตีลูกนี้ได้คะแนน โอโนเดระ รับได้แล้วลูกนี้จ่ายมาชิดเน็ตไปหน่อยครับยังพุ่งรับได้แล้วได้ตีด้วยครับโอ้โหแล้วได้แต้มอีกต่างหากครับ
อื ม โอ้โฮ
จังหวะที่เกือบจะเสียไปแล้วครับญี่ปุ่นยังแก้กันตีได้แล้วเป็นแต้มด้วยครับ
ค่ะ นี่ค่ะช่วยกันรับกลับมาได้ค่ะพุ่งไปแล้ว under แบบให้ตีปีหน้าเลยค่ะลูกนี้ โอ้โฮ อิชิกาวะก็ตีแล้วก็บล็อกหลุดไปค่ะ 23-22 ค่ะสโลวีเนีย
เสิร์ฟลูกนี้รับได้ครับ จ่ายมาตีอัดเอาแล้วครับเก็บได้สวนครับสเติร์นตีลูกนี้แล้วยังไม่ลงครับ
โอ้โฮ
ฟรีบอลเอาข้ามมาก่อนโอกาสของสโลวีเนียอีกทีบอลเร็ว ยังได้อยู่จิ้มลูกนี้ก็ยังไม่ลงครับ
โอ้
ยกมาเซตข้ามมาครับ ได้ตีอีกทีคราวนี้โอ้โหยังเหนียวอยู่ครับ
โอ้โฮเหนียว
ต่อบอลลูกนี้จิ้ม ยังได้ครับ ยกมาตีเซฟบล็อก
โอ
ยังได้อีกครับ
้ โฮ
ข้ามมาฝั่งสโลวีเนียอีกครั้งหนึ่ง บอลเร็วโอ้โหสุดยอดครับญี่ปุ่น แล้วอิชิกาวะตีอัดลูกนี้ครับสโลวีเนียยังรับได้สเติร์นตีโอ้โห
เหนียวจริงๆ
รับขึ้นมาครับ
โอ
อัดโอ้โห
้
สุดๆครับญี่ปุ่นแต้มนี้นี่คือ สุดยอดเลยครับจะเสียครับสโลวีเนียนี่น่าจะได้รุกน่าจะมี
โอ้โฮ
4-5 ครั้งครับจำไม่ได้
ค่ะ โอ้โฮแล้วใช้ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยค่ะคือ action นี่ค่ะพยายามที่จะเล่นสุดเอื้อมเลยค่ะแต่ก็เก็บไว้ได้ค่ะญี่ปุ่น โอ้โฮนี่ค่ะ แล้วจังหวะสุดท้ายอะอิชิกาวะค่ะตีลงไปเลยค่ะ
คือเจอรุกอยู่ฝั่งเดียวเนี่ย หลายทีมากนะฮะ
อืม
เสิร์ฟลูกนี้ครับบอลแรกดี จ่ายมาสเติร์นตีลูกนี้เอารับได้ครับ แล้วนี้ชีดาครับตีมายังรับได้ต่อบอลมาตีลูกนี้เอาครับเหนียว จ่ายมาแล้วตีลูกนี้ลงครับโอ้โห
โอ้โฮ
เป็นออสุกะครับ
เข้ามาตรงจังหวะ ที่จะเซตได้ทันนะคะนี่ค่ะ วิ่งเข้ามายิงบอลเร็วเลยค่ะ โอ้โฮแล้วรู้กันได้ยังไงคะว่าจะยิงบอลเร็วแบบนี้ค่ะออซุกะ
น่าจะซ้อมมาเยอะครับ
โอ้โฮ